สวัสดีครับ บ่ายนี้อยู่กับผมเกยงฟาร์มจังหวัดแพร่เหมือนเดิมครับ บ่ายนี้เราอยู่กันที่เล้าไก่ไทยบาร์นะครับผม หลังจากที่รอกันมานานนะครับผม เดี๋ยวนี้เขาก็ให้ไข่แล้วนะครับ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะแบ่งผลผลิตให้สมาชิกที่สั่งจองไว้นะครับผมนี่เลยครับ ตัวอ้วนสมบูรณ์และก็ใหญ่มากนะครับสำหรับไทยบาร์นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับในเล้านะครับ นี่ครับผม ไข่ตรง ชุดนี้จะเป็นตัวผู้นะครับ1ตัวนะครับตัวเมีย9ตัวนะครับผมก็เริ่มไข่แล้วตรงนั้นนะครับ2ฟองนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกนะครับ นี่ครับผม ตรงนี้อีกนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ มาแอบไข่ตรงนี้อีกหนึ่ง แม่นะครับนี่ครับมาแอบไข่ตรงนี้หนึ่งแม่ครับทำรังให้แล้วนะครับผม ไม่ยอมไปไข่ครับมาไข่ตรงนี้อีกหนึ่งแม่ครับผม นี่ครับ ก็ หากสนใจนะครับผมลูกไก่ไทยบาร์นะครับก็ โทรสอบถามได้นะครับหรือว่าไป ติดต่อทาง Facebook แฟนเพจได้นะครับผมเกยงฟาร์มนะครับ หรือว่าโทร 0959613219 นะครับผมไก่ไข่ไทยบาร์ครับผมไก่ไข่สายพันธุ์แท้ครับ เลี้ยงไว้กินไข่ครับไข่ดกนี่ครับขอบคุณมากครับผมเกยงฟาร์มจังหวัดแพร่ครับฝากติดตามด้วยนะครับ